ยิ่งลักษณ์ฝากถึงประยุทธ์ วันนี้คุณกำลังเจอสถานการณ์เดียวกันกับที่ถามฉัน 6 ปีที่แล้ว เรียกได้ว่าสถานการณ์การชุมนุมกำลังเป็นที่จับตามองของประชาชนทั้งประเทศและต่างประเทศ ซึ่งจากสถานการณ์นี้ได้มีเหล่าดาราดังได้ออกมาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย ล่าสุดนางสาวยิ่งลักษณ์ ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวโดยมีเนื้อหาถึงพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี พร้อมระบุข้อความดังนี้ ไม่ทราบว่าทุกท่านยังจำได้ไหม เมื่อ 6 ปีที่แล้วประชาชนกลุ่มหนึ่ง รวมกันเรียกตัวเองว่ากลุ่มกปปส.เรียกร้องให้ดิฉันลาออก ซึ่งคุณประยุทธ์ จันทร์โอชา ผบ.ทบ.ในขณะนั้น ก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย ยังถามว่าดิฉันจะสามารถประคองรัฐบาลต่อไปได้ไหมซึ่งในที่สุดดิฉันก็ตัดสินใจที่จะประกาศยุบสภาเพื่อเปิดทางให้มีการเลือกตั้งใหม่ และประชาชนก็จะได้ตัดสินอนาคตของประเทศด้วยตัวเองตามระบอบประชาธิปไตย วันนี้เหตุการณ์เดียวกันเกิดขึ้นกับคุณประยุทธ์ ข้อเรียกร้องของนักเรียน นิสิต นักศึกษา และพี่น้องประชาชนเรือนแสน ที่ต้องการอยากเห็นประเทศเกิดการเปลี่ยนแปลง โดยให้คุณประยุทธ์ลาออกและแก้รัฐธรรมนูญ ซึ่งดิฉันได้ติดตามดูสถานการณ์ของประเทศไทยด้วยความเป็นห่วง ทำให้ดิฉันนึกถึงตอนที่ท่านเคยถามดิฉันเมื่อ 6 ปีที่แล้วว่าดิฉันไหวไหม และหวังว่าวันนี้ท่านจำได้ แล้วเลือกที่จะตัดสินใจโดยเร็วเพื่อบ้านเมืองจะได้สงบและเดินต่อไปได้ค่ะ